สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ที่น่ารักทุกคน กลับมาพบกับคุณครูรินค่ะในวิชาภาษาไทย วันนี้คุณครูรินจะพาเด็กๆไปทบทวนหลักภาษามาตราตัวสะกดกันนะคะ วันนี้มาดูกันนะคะว่ามีมาตราตัวสะกดมาตราใดบ้าง พร้อมหรือยังคะ ไปดูกันเลยค่ะเด็กๆ มาตราแรกที่เราจะทบทวนกันวันนี้ก็คือ มาตรา กกานะคะและมาตราต่อมาก็คือ มาตรากงค่ะ ส่วนอีกมาตราก็คือ มาตรากมนะคะ วันนี้เราจะมาทบทวนกันทั้ง3มาตรานี้เลยนะคะ เด็กๆตั้งใจนะคะ แล้วเราไปทบทวนพร้อมๆกันค่ะ มาดูมาตราแรกนะคะ มาตรา กกา มาตรา กกาหรือแม่กกา เด็กๆจำได้ไหมคะคำในมาตรา กกาก็คือคำทุกคำที่ไม่มีตัวสะกดนะคะ สามารถผสมสระอะไรก็ได้ที่ไม่มีตัวสะกด ไม่ใช่จะเป็นสระอาอย่างเดียวนะคะ ขอให้ไม่มีตัวสะกดคำเหล่านั้นจะอยู่ในมาตรา กกาหรือแม่กกานะคะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่าผ้า ปู เสือ เกาะ กะทิ มะระ ปลาทู ทะเล เด็กๆจำให้ดีนะคะ มาตรา กกาคือคำที่ไม่มีตัวสะกดค่ะ จำง่ายๆแค่นี้เลย มาดูมาตราต่อไปกันนะคะ มาตรากง มาตรากงหรือแม่กง จำง่ายๆค่ะ มาตรากงคือคำทุกคำที่มีงองูเป็นตัวสะกดเพียงตัวเดียว มีงองูเป็นตัวสะกดเพียงตัวเดียวนะคะ ไม่มีตัวสะกดอื่น คำที่อยู่ในมาตรากงก็เช่นคำว่าผึ้ง อึ่งอ่าง ช้าง ลิง ถุง เตียง กางเกง ร้อง เด็กๆจำให้ดีนะคะ มาตรากงมีตัวสะกดเพียงตัวเดียวก็คือ งองูเป็นตัวสะกด เป็นตัวสะกดตรงมาตรานะคะ จำให้ดีนะคะ มาดูมาตราสุดท้ายที่เราจะทบทวนในวันนี้ก็คือมาตรากมค่ะ เด็กๆจำได้ไหมคะ มาตรากมหรือแม่กม ก็คือคำที่มีมอม้าเป็นตัวสะกดคำที่มีมอม้าเป็นตัวสะกดเท่านั้นนะคะ เป็นคำที่มีมอม้าสะกดเพียงตัวเดียว เป็นตัวสะกดตรงมาตรานะคะคำที่อยู่ในมาตรากม เช่นคำว่าส้ม ร่ม ชาม เข็ม ชะลอม กระดุม เด็กๆจำให้ดีนะคะว่ามาตรากมหรือแม่กมคือคำที่มีมอม้าเป็นตัวสะกดเพียงตัวเดียวเท่านั้นนะคะ ไม่มีตัวอื่นสะกดนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆทบทวนความรู้ทั้งมาตรากกา มาตรากง และมาตรากมไปแล้ว คุณครูรินก็มีกิจกรรมมาให้เด็กๆได้ทบทวนความรู้เพิ่มเติมนะคะ วันนี้ให้เด็กๆช่วยคุณครูรินเติมคำที่อยู่ในมาตรากกา มาตรากง และมาตรากมให้ถูกต้องด้วยนะคะ เราไปทำกิจกรรมกันเลยนะคะคำแรกอยู่ในมาตรากกาค่ะครูรินมีคำว่ามะให้ เด็กๆคิดว่าจะเติมคำว่าอะไรดีคะ เติมคำว่าเขือก็จะกลายเป็นมะเขือ เติมคำว่าลิ เป็นมะลิก็ได้นะคะ คำที่สองค่ะ อยู่ในมาตรากกาค่ะ ผี ผีอะไรดีคะ ผีเสื้อค่ะ คำต่อมาค่ะ ครูรินมีคำว่ากระให้อยู่ในมาตรากอกาเช่นกันนะคะ เติมคำว่าอะไรดีคะ กระทะก็ได้นะคะ หรือจะเป็นกระเป๋าก็ได้ คำต่อมาค่ะ มีคำว่าไข่ให้ เด็กๆชอบทานกันเลยใช่ไหมคะ ไข่อะไรคะ ไข่ไก่ค่ะ มาตรากอกาเช่นกันค่ะ คำต่อมาค่ะ อยู่ในมาตรากอกาเช่นกัน มีคำว่าจำให้ เด็กๆเติมคำว่าอะไรดีคะ จำปี จำปา ได้ทั้งสองคำเลยนะคะ คำต่อมาค่ะ คำว่าหัว อยู่ในมาตรากอกาเช่นกันค่ะ เติมได้คือหัวเราะ หัวเข่าก็ได้ค่ะ คำต่อมาค่ะ มาตรา กกาเช่นกันคำว่าสีค่ะ เติมได้หลายคำเลยนะคะ สีฟ้า สีเทา สีดำก็ได้ค่ะ คำต่อมาค่ะ มาตรา กกา ครูรีมีคำว่าปูให้ เติมได้หลายคำเลยนะคะ ปูนา ปูแสม ปูม้า ปูเนื้อก็ได้นะคะ คำต่อมาค่ะ มาตรา กกาเช่นกันนะคะครูรีมีคำว่าทะให้ เติมคำว่าทะเลก็ได้ค่ะ ทะเลาะก็ได้ หรือทะลุก็ได้นะคะ คำต่อมาค่ะ มาตรา กกาค่ะ นาลิ คำนี้นาลิกาค่ะ เติมได้คำเดียวนะคะคำว่านาลิกาค่ะ ต่อไปนะคะ มาตรา กงบ้าง มาตรา กงครูลินมีคำว่ากระให้ เติมคำว่าอะไรลงไปคะ กระโปรงค่ะคำว่ากระโปรงนะคะ คำต่อมาค่ะ มาตรา กงเช่นกันคำว่าอึ่งค่ะ เติมคำว่าอะไรดีคะเด็กๆ อึ่งอ่างค่ะคำนี้คืออึ่งอ่างนะคะ คำต่อมาค่ะ มาตรา กงเช่นกันค่ะครูริมีคำว่าใบให้ เติมคำอะไรอยู่ในมาตรา กงดีคะ เติมคำว่าตองลงไปค่ะ ใบตอง ใบตองนะคะ คำต่อมาค่ะ มาตรา กงเช่นกันมีคำว่ากาง เอาไว้สวมใส่ กางอะไรคะ กางเกงค่ะ เติมคำว่ากางเกงนะคะ ต่อไปค่ะ มาตรา กงเช่นกันค่ะครูลินมีคำว่าฟักให้ เติมคำว่าอะไรดีคะ ฟักทองค่ะ เด็กๆเติมคำว่าทอง เป็นคำว่าฟักทองนะคะ คำต่อมาค่ะ ครูรินมีคำว่ามะให้ มาตรา กงเช่นกันค่ะ มะอะไรดีคะ มะม่วงค่ะ เด็กๆเติมคำว่าม่วงลงไปกลายเป็นมะม่วงนะคะ คำต่อมาค่ะ สี สีอยู่ในมาตรา กงสีอะไรคะ สีเหลือง เด็กๆเติมคำว่าเหลืองลงไปนะคะ เป็นคำว่าสีเหลืองค่ะ ต่อไปค่ะคำว่านกที่อยู่ในมาตรา กง นกอะไรคะ นกยูง เด็กๆเติมคำว่ายูงลงไปนะคะ กลายเป็นนกยูงค่ะ ต่อไปค่ะ แมงอะไรที่อยู่ในมาตรา กงคะ เป็นสัตว์มีพิษด้วยนะ แมงป่องค่ะ เด็กๆเติมคำว่าป่องลงไป กลายเป็นแมงป่องนะคะ คำต่อมาค่ะร้องอะไรเอ่ยเป็นมาตรากง ร้องเพลงค่ะเด็กๆเติมคำว่าเพลงลงไปนะคะร้องเพลงอยู่ในมาตรากงนะคะ คำต่อมาค่ะมาตรากลมบ้างค่ะ พัดครูรินมีคำว่าพัดให้พัดอะไรที่ช่วยให้เราเย็นสบายคะ พัดลมค่ะเด็กๆเติมคำว่าลมลงไปนะคะพัดลม คำต่อมาค่ะมาตรากลมเช่นกันค่ะ ยิ้ม ยิ้มเป็นยังไงคะที่อยู่ในมาตรากลม ยิ้มแย้มค่ะเด็กๆเติมคำว่าแย้มลงไปกลายเป็นคำว่ายิ้มแย้มนะคะ คำต่อมาค่ะคำว่ามะ มะอะไรอยู่ในมาตรากลมคะเติมได้นะคะมะยมก็ได้ค่ะหรือว่ามะขามก็ได้นะคะ ต่อไปค่ะมาตรากลมเช่นกันค่ะครูริมีคำว่าชะให้เด็กๆจะเติมคำว่าอะไรดีคะ ชะอมก็ได้หรือชะลอมก็ได้นะคะเด็กๆคำต่อมาค่ะคำว่าสีอยู่ในมาตรากลมสีอะไรอยู่ในมาตรากลมคะ สีส้มเด็กๆเติมคำว่าส้มลงไปจะกลายเป็นคำว่าสีส้มนะคะ คำต่อมาค่ะกระอะไรอยู่ในมาตรากลมคะ กระเทียมนะคะเด็กๆเติมคำว่าเทียมลงไปเป็นคำว่ากระเทียมค่ะ ต่อไปค่ะกล้วยอะไรที่อยู่ในมาตรากลมนะ กล้วยอะไรเด็กๆชอบทานคะ กล้วยหอมค่ะเด็กๆเติมคำว่าหอมลงไปกลายเป็นคำว่ากล้วยหอมนะคะ คำต่อมาค่ะมาตรากลมเช่นกันค่ะคำว่าถุง ถุงอะไรเอ่ยอยู่ในมาตรากลม ถุงย่ามค่ะเด็กๆเติมคำว่าย่ามลงไปนะคะกลายเป็นคำว่าถุงย่าม ต่อไปค่ะข้าวอะไรที่อยู่ในมาตรากลมคะ ข้าวต้มนะคะเด็กๆเติมคำว่าต้มลงไปกลายเป็นข้าวต้มค่ะ คำสุดท้ายค่ะมาตรากลมค่ะดอกอะไรเอ่ยที่อยู่ในมาตรากลม ดอกเข็มนะคะเด็กๆเติมคำว่าเข็มลงไปได้เลยค่ะ จากที่เราได้สรุปบทเรียนในวันนี้นะคะคุณครูรินก็มีภาระงานให้เด็กๆทุกคนนะคะวันนี้ให้นักเรียนฝึกอ่านคำทุกคำที่เราเรียนในวันนี้เลยนะคะเมื่อเด็กๆอ่านเสร็จแล้วให้เขียนคำทั้งหมด30คำลงในสมุดวิชาภาษาไทยนะคะเสร็จแล้วถ่ายภาพผลงานส่งในโน้ตห้องเรียนของตัวเองนะคะอย่าลืมนะคะเวลาที่เขียนงานขอให้ตัวบรรจงเต็มบรรทัดทำงานให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ หมดเวลาสำหรับวันนี้แล้วนะคะ คุณครูรินฝากให้เด็กๆทุกคนทบทวนบทเรียนบ่อยๆนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ